รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ภาพแห่งความหลังยังคงอยู่ในหัวใจ มีร่องรอยของความผูกพันมากมาย ได้ยินเพลงรักกังวานจากแดนแสนไกล ดังก้องมาเหมือนยังไม่ผ่านพ้นไป ยังคงระลึกถึง
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือรายการเปิดม่านข้างหลังภาพ The Musical นะครับและผมเชื่อแน่นะครับว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะครับก็คงจะรู้จักนวนิยายเรื่องดังนะครับข้างหลังภาพนะครับผลงานสุดคลาสสิกของผู้ประพันธ์ชื่อดังอย่างศรีบูรพาแน่นอนนะครับและในปีนี้นะครับข้างหลังภาพนะฮะจะมาโลดแล่นในรูปแบบของละครเวทีเป็นครั้งแรกนะครับนับจากนี้นะครับเหลือเพียงแค่อีกหนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับที่ละครเวทีสุดวิจิตรอลังการข้างหลังภาพ The Musical จะเปิดทำการแสดงที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์แห่งนี้ ดังนั้นนะครับวันหยุดพิเศษพิเศษแบบนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกถึงเบื้องหลังการทำงานนะครับแล้วก็พูดคุยกับเหล่าบรรดานักแสดงจากละครเวทีเรื่องนี้นะครับรวมไปถึงภาพการซ้อมบางส่วนนะครับที่จะแอบออกมาคุณผู้ชมได้ชมกันนะครับว่าจะอลังการซาบซึ้งและประทับใจแค่ไหนนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเราไปทราบถึงที่มาของการสร้างละครเวทีเรื่องนี้นะครับรวมไปถึงอะไรคือความแตกต่างของข้างหลังภาพในเวอร์ชันนี้ครับ
จากที่ได้ศึกษาบทประพันธ์อย่างลึกซึ้งนะครับแล้วก็ได้อ่านอ่านอ่านบทประพันธ์เรื่องนี้อย่างลึกซึ้งเนี่ยนะครับก็ก็มองเห็นว่ามันมันมีอะไรที่เราสามารถนำเสนอได้ หลายๆอย่างอย่างที่คาดว่ายังไม่เคยมีใคร ได้เห็นแบบนี้มาก่อนกับบทประพันธ์เรื่องนี้ บทประพันธ์นี้ที่เป็นบทประพันธ์ที่เรียกว่าคลาสสิกของไทยเลยก็ว่าได้เนี่ย ที่บทประพันธ์นี้คลาสสิกได้เพราะมันมีการตีความได้หลากหลายแบบมากและที่ผ่านมาก็มีคนที่เขียนออกมาเป็นคำวิจารณ์เขียนออกมาเป็นการตีความที่ ที่หลากหลายแบบมากว่าไม่จริงจริงๆอันนี้เป็นอย่างนี้อันนี้หมายถึงอย่างนี้อันนี้แปลว่าอย่างนี้หรือความรู้สึกของกีรติจริงๆเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้มีให้เห็นว่ามีความหลากหลายเยอะมาก ถามว่าสิ่งที่เราทำตรงนี้มันก็เป็นอีกหนึ่ง ของการตีความ จากที่เราได้รับความประทับใจจากข้างหลังภาพแล้วเราจะตีความออกมายังไงนำเสนอออกมาเป็นยังไงในรูปแบบของละคร
อธิษฐานยามลมแรกพัดพาพรจะสุขสมปาฏิหาริย์จะบังเกิดขึ้นกับเราได้ทุกคน
แกนหลักของตัวละครเนี่ยแน่นอนมันก็คือเรื่องราวของความรักของคุณหญิงกีรติกับนพพร ในขณะเดียวกันสิ่งที่จะเห็นชัดมากๆเลยมันว่าในเรื่องของอารมณ์ของตัวละครและเรียกว่า passion ดีกว่าของของตัวละครที่ที่มีต่อกัน
มีรักดังมีคู่กัน ให้คอยเสกสรร โลกพลันสดใส ระบายสีฟ้าบนฟ้า สีครามบนทางกว้างใหญ่ หากใครมีรักรักย่อมบันดาลได้ทุกอย่าง สร้างสรรค์วันใหม่
จริงๆแล้วจิตวิญญาณตัวละครเรื่องนี้มันมันแรงมากแรงมากเลยทีเดียวเพียงแต่ว่ามันถูกมันถูก สังคมกำหนดภาพพจน์หรือว่าการแสดงออกไม่ให้แสดงออกมากนักในยุคปีพศนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละที่เราเห็นเสน่ห์ของมันแล้วจะสามารถทำออกมาให้ตัวละครสามารถพร่างพรูออกมาได้เป็นเพลง
ช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกับเหล่าบรรดานักแสดงจากข้างหลังภาพ The Musical กันนะครับ ซึ่งละครเวทีเรื่องนี้นะฮะก็ได้รวบรวมเหล่าดารานักแสดงระดับคุณภาพไว้หลายท่านเลยนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงหน้าห้ามพลาดครับ คุณผู้ชมครับและข้างหลังภาพ The Musical นะครับก็เป็นละครเวทีนะครับที่รวบรวมดารานักแสดงที่มีชื่อเสียงไว้หลายต่อหลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพัชสุธาสินีพุทธินันท์นะครับคุณBieSukritวิเศษแก้ว คุณรัตเกล้าอมรดิตนะครับคุณโกวิทวัฒนกุล คุณพีรัชยาพิมพ์เมืองงาม คุณเขมรัตน์สุนทรนนท์หรือว่า วี เจ อ๋องจาก Five Live นั่นเองครับแต่ละท่านก็ล้วนแล้วแต่เป็นดารานักแสดงระดับคุณภาพทั้งสิ้นเลยนะครับผมรับรองนะครับว่าคุณผู้ชมไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
การเลือกตัวละครจริงๆแล้วก็ ไม่ได้กดดันอะไรมากนะครับถามว่าแพทสุธาสินีเป็นคุณหญิงกิรติได้ไหมด้วยความเป็นละครเพลงด้วยความเป็น musical ด้วยความเป็นอยู่บนเวทีและต้องร้องเพลงเพราะ เขาเหมาะมาก
คุณหญิงก็จะเป็นคนที่ไม่แสดงออกอะไร เพราะว่าถูกกำหนดที่อยู่ในกรอบมากกว่าด้วยสังคมต่างๆเนี่ยแล้วก็ด้วยความที่เป็นหม่อมราชวงศ์เนี่ยก็เลยไม่สามารถที่แสดงออกสิ่งที่รู้สึกออกมาจากข้างในได้
ตกลงคุณหญิงรักท่านเจ้าคุณหรือเปล่าครับ
คืนนี้ลมจัด เธอต้องระวังอย่าเปิดคอให้โล่งไว้ ถ้าเธอต้องเป็นอะไรไปเพราะฉัน ฉันจะเสียใจมาก โอยาซิมินาไซ เด็กดีของฉัน
โอยาซึมินาไซ คุณหญิงของผม
เล่นเล่นบทนี้เหนื่อยนะคะ <laughs> เหนื่อยมาก ด้วยความที่แพทเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ คือเข้าใจเข้าใจว่าคุณหญิงรู้สึกยังไง แล้วพอเราได้ซ้อมมาตั้งแต่ องค์แรกจนถึงจบองค์สองเนี่ย คือเข้าใจความเป็นมนุษย์นะ เวลาคนเราเนี่ย รู้สึกยังไงเราก็มักจะแสดงออกแบบนั้น แต่ของคุณหญิงเนี่ย รู้สึกอย่างไรก็ต้องเก็บต้องฝืนแสดงออกมาอย่างนั้นไม่ได้
มีความสุขบ้างไหม ช่วงเวลาที่แต่งงานอยู่มายังอ้างว้าง
ฉันก็มีความสุขดี
สุขดีอย่างไรที่เห็นด้วยตาก็รู้ทันทีด้วยใจ
เธอเห็นอะไร
ที่เห็นไม่ใช่ความรักโปรดจงช่วยอธิบาย
ของบทคุณหญิงเนี่ยเพลงเนี่ยจะมีเพลงโซโล่ใหญ่ๆสองเพลง เพลงแรกจะเป็นเพลงที่คุณหญิงบอกความในใจกับนพพรว่าทำไมถึงต้องแต่งงานกับท่านเจ้าคุณ
เฝ้ามองดูทุกคนแต่งงานเราสิยังว่างเปล่าเรือนร่างของฉันสวยงามแล้วได้อะไร ไรคนต้องการ
การแต่งงานของเราเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มาจากความรักแต่ว่ามาจากความเหมาะสม ท่านพ่อต้องการความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เผยความในใจกับนพพร ซึ่งตรงนั้นก็ต้องใช้อารมณ์มาก
เหตุนี้ท่านเจ้าคุณและตัวฉัน คู่กันก็ด้วยเพียงความเหมาะสม จะมีความรักบ้างหรือเปล่าปล่อยมันเลยไปเลิกร้อนรนไรเหตุผลจะรอ ยอมทำใจรับโชคชะตาว่าเราเป็นเพียงคนโชคร้าย
ก็ยากพอสมควรนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เพลงที่ร้องทั่วไปเหมือนกับว่านักร้องปกติ แต่ว่าเป็นเพลงที่ต้องสื่อด้วยอารมณ์ที่เรารู้สึกข้างใน
ทุก อย่างสาย เกินไป
ดีใจมากๆด้วยที่ได้รับบทนี้ เพราะว่าบทนี้ก็แตกต่างจากบทที่ผ่านมา และเป็นบทที่คิดว่าท้าทายมากสำหรับ acting นะคะ คือคือแพทเองเนี่ยเต็มที่กับทุกอย่างไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ย คือตราบใดที่แพทรู้สึกว่าแพทวันนี้เต็มที่ดีที่สุดเท่าที่แพทจะจะสามารถทำได้แล้วเนี่ย แล้วพี่บอย happy คิดว่าสิ่งที่แพททำออกมาได้ตรงกับภาพที่พี่บอยวางไว้แพทโอเค
กับคุณBieSukrit วิเศษแก้วเขามีศักยภาพเขามีความสามารถบวกกับว่าอัลบั้มที่ผ่านมาหรือว่าคอนเสิร์ตใหญ่ที่ Impact ที่ผ่านมาเขาก็เหมือนจะพิสูจน์ให้ให้ผู้ชมเห็นแล้วว่ามันมีความสามารถมากมายขนาดไหน
มาเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็ อากาศใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง
นพพรเวอร์ชันนี้จะเป็น character ของ นพพรที่มุทะลุดุดัน ผมว่ามันต้องมีความรู้สึกอะไรที่แตกต่างจากวัยรุ่นทั่วไป เพราะคนคนนี้มีความมุ่งมั่นสูงมาก ไม่ว่าเป็นทั้งเรื่องการงาน เรื่องการเรียนหรือไม่ว่าเป็นเรื่องเรื่องความรัก
ภาพแห่งชีวิต ใครจะขีดเขียนต่อไป เมื่อคนหนึ่งได้หายไป แต่อีกคนยิ่งหายใจ ด้วยความอาลัยอยู่เสมอ
การเล่นของข้างหลังภาพ The Musical ในเรื่องนี้ ตัวนพพรจะเป็นตัวละครที่เก็บ ทำอะไรก็จะเก็บ แต่ว่า อารมณ์ข้างในจะเยอะมากมากมากอยากจะบอกว่ามากมากเลยทีเดียว ผมว่า ในจุดในด้านของอารมณ์ของตัวละครที่ยืนเฉยๆแต่ว่ามีหลากหลายอารมณ์อยู่ในตัว แล้วผมคิดว่าจุดเนี้ยคนดู น่าจะรับรู้ได้เพราะว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจของละครเรื่องนี้ แล้วก็เป็นจุดที่ยากที่สุดสำหรับตัวนักแสดงด้วย
แต่ผมห่วงคุณหญิง ทุกคำที่ถามร้อยเรียงด้วยใจ ได้โปรดให้ผมได้ช่วยเถิดนา
ทำไมต้องมาช่วยฉัน
อยากบอกคุณหญิงคือคนสำคัญ
ทุกๆครั้งครับที่ที่มีการรันก็ต้องมี love scene ในมินิเกตด้วย ใช้เวลาซ้อมก็นานพอสมควรเหมือนกันเพราะมือไม้จะยังไง ปากเปิดจะยังไง มุมจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไง